อะไรครับคุณชาย เฮ้ย อะอะอะ เออ ไอ้ไอ้แขนเราทำไมนะเพื่อนขอโทษ เร็วครับ มาเร็วครับ เร็วครับ โอ้ย ด่านอีหยังเนี่ย ห้องอาหารมืดอ่ะ โอ้โหแหลกเลย Oh my god เออเปเลยนะ เปเลยครับผม เชื่องงมาก งงมาก หลุดเลยเนี่ย แล้ววิ่งฉีกเลยนะครับ เคยวิ่งมาจุกบ้านนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงวิ่งไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อน ขอโทษที เฮ้ย หายไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยผมหยาบอีกแล้ว ขอโทษทีครับ หายเลย อุ้ย หลุดเฉย อุ้ย เอื้อ โอ้โห แม่งหวดแล้ว มันหวดแล้ว มันหวดแล้วจาน มันหวดจริง เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ย อะไรครับคุณชาย เฮ้ย อะอะอะ เออ ไอ้เหี้ย เออ สวย ดินครับผม ดิน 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 เอ้ย มึงอีกแล้ว ดิน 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 อ้อย <laughs> ไอ้แขนเราทำไมนะเพื่อนเราขอโทษ เร็วครับ มาเร็วครับ เร็วครับ เฮ้ย โอ้เพื่อน เพื่อน เร็วครับ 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 เดี๋ยวเดี๋ยว จะช่วยยังไงดีวะ สวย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  <laughs> เร็วกูก็รอดอยู่เดีย เออเออสวยครับสวยครับพี่สวยครับพี่โอ้ยมีอะดรีนาลีนหมดเลยครับผมสวยครับ ตืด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  เป็นไง เพื่อน เปิดไหมเนี่ย สวย ไม่ได้ปั่นไฟเลยนะ เปิดเลย อืม มาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ชี้หน้าผมชี้หน้านี่อ้าวเพื่อนลุงบิน เชี่ยอะไร ลุงเบน โอ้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 เอ้ย โอ้ ใจหมด น้องนั้นก็หนีเราไปนะเราสงสารบินมากเลยอ่ะ อือเอ้ยใจพักได้แล้วปุ่มเขาให้ very good เราจะมาดูเดวิดคิงกับเอ่อ ใครวะเนี่ยลอรี่เหรอไม่ใช่มั้งใครไม่รู้ตัวใหม่มั้ง อุ้ย ทำไมไม่ให้เปิร์กเดียงวะ ติดแตก อ้าว ลาก่อนลุงบิน คุณคิดผิด โอเคโอเคช่วยเลยช่วยเลยช่วยได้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 ได้ได้ได้ ยังไงช่วยได้นะสวย เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า โอ้โห ประจานเลย <laughs> โอ้โหรอสองคนว่ะ ไม่นะ โอ้โหผมแล้วห้าคนเดียว เกมนี้วางกันไปว่ะขอสัก เกมดีไหมสักเกมนี้เปล่าวะ ไม่เอา โอเคเกมเดียวพอแล้วจริงๆเก็บตัด โอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย